สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทิน วรรณบวรมานำเสนอครับ เฉินจื้อถูกจับมีคนไม่กล้าดีใจออกนอกหน้า แต่หากเป็นพระรำในจีวร เฉินจื้อหัวโจกอาชญากรรมข้ามชาติ ถูกจีนหิ้วปีกจากกัมพูชาไปดำเนินคดีในบ้านเกิดในเมืองจีน คนในเครือข่ายหลายรายหนาวหนาวร้อนร้อนและในเวลาเดียวกัน คนในเครือข่ายหลายคนดีใจแต่ไม่กล้าแสดงออกนอกหน้า เป็นพระก็รำในจีวร คนที่ดีใจเพราะเงินบาปและทรัพย์สินที่เฉินจื้อซุกไว้ในเครือข่ายทั่วโลก เมื่อเขาถูกจีนหิ้วไปดำเนินคดี ทรัพย์สินที่ซุกไว้ในกัมพูชา สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ลาว พม่า และประเทศไทย ก็ตกเป็นของคนเครือข่ายที่อาชญากรรมข้ามชาติซุกไว้และกฎหมายเอื้อมไม่ถึง ตัวอย่างเช่น นายเดวิดวองในสิงคโปร์ที่แพ้คดีบริษัทในเครือข่ายเฉินจื้อ แต่หลังจากสหรัฐออกหมายจับคู่ความของเขา เดวิดวองก็เหมือนพระที่รำในจีวร เฉินจื้อสร้างอาณาจักรจากกัมพูชาถึงลอนดอน มีทรัพย์สินหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาทำธุรกิจธุรกรรมการเงินเปิดเผยมากมายในหลายประเทศนานหลายปี บัดนี้ถูกสหรัฐ อังกฤษ ไต้หวัน สิงคโปร์ ฮ่องกง และหลายประเทศยึดอายัดทรัพย์สินของจอมบงการอาชญากรรมข้ามชาติหลายแสนล้านบาท ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเฉินจื้อถูกมหาอำนาจย้อนศรด้วยแผนการเชือดหมูหรือไม่ คือปล่อยให้ใช้เงินดำลงทุนไว้ในประเทศมากมายมหาศาล แล้วค่อยปฏิบัติการยึดทรัพย์ตั้งข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติ จนจอมบงการไม่กล้าโผล่หน้าออกมาทวงสมบัติบาปที่โกงเข้ามา เฉินจื้อวัย 37 ปี ชาวจีนเกิดในเมืองฟูโจวทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน เขาสละสัญชาติจีนไปถือหนังสือเดินทางกัมพูชา ไซปรัส และวานูอาตู ไม่มีใครพบหน้าเขาตั้งแต่กระทรวงการคลังสหรัฐฟ้องยึดบิตคอยน์มูลค่าเกือบ 500,000 ล้านบาท และตั้งข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติ ฐานบงการองค์กรไซเบอร์สแกมที่บังคับใช้แรงงานทาส ค้าประเวณี ยาเสพติด และฟอกเงิน ทางการสหรัฐ sanction และยึดทรัพย์เฉินจื้อทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ยึดทรัพย์ อายัดทรัพย์สิน เฉินจื้อเป็นโดมิโนในประเทศอังกฤษ เกาะไต้หวัน เกาะฮ่องกง และประเทศสิงคโปร์ ทำให้เกิดความคลางแคลงใจว่าหากสหรัฐไม่เปิดปฏิบัติการเชือดหมูเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมา จะมีปฏิกิริยาลูกโซ่ยึดทรัพย์อาชญากรข้ามชาติไหม โดยเฉพาะสิงคโปร์ประเทศที่ภูมิใจว่าไม่ทนต่อทุจริตคอร์รัปชันและอาชญากรรม เฉินจื้อทำธุรกิจทำธุรกรรมทางการเงินเปิดเผย ซื้ออสังหาริมทรัพย์หรูอยู่ในสิงคโปร์ตั้งแต่ปี 2017 ได้สิทธิยกเว้นภาษี ได้สิทธิถิ่นที่อยู่ถาวร เจ้าหน้าที่ของประเทศปลอดคอร์รัปชันไม่ระแคะระคายก่อนหน้าเลยหรือว่า องค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินำเงินบาปมาฟอกในบ้าน สำนักข่าวบลูมเบิร์กเสนอรายงานพิเศษหัวข้อเขาเฉินจื้อถูกข้อหาโกงหลายหมื่นล้านดอลลาร์จากเหยื่อสแกมบริษัท Family Office เขาโกงหลายล้านดอลลาร์สิงคโปร์บลูมเบิร์กรายงานว่าเดวิดวองพลเมืองสิงคโปร์ปัจจุบันอายุ 55 ปี รู้จักกับเฉินจื้อเศรษฐีจีนสัญชาติกัมพูชาในปี 2017 เศรษฐีเฉินจื้อมีความประสงค์จะลงทุนเพิ่มขึ้นเพื่อได้สิทธิ์ถิ่นที่อยู่ถาวรในสิงคโปร์ เฉินจื้อกับเดวิดวองสมคบกันและร่วมกันทำงานตามแผนการกันเร็วมาก โดยที่เฉินจื้อทุ่มเงินซื้อทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์หรูกว่า 40 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ พวกเขาใช้เวลาไม่ถึงปี เฉินจื้อก็ได้สิทธิ์ถิ่นที่อยู่ถาวร และได้สิทธิพิเศษทางภาษีในธุรกิจที่เฉินจื้อลงทุนปี 2018 เฉินจื้อเปิดบริษัท Family Office และ DW Capital Holding โดยอ้างว่าเพื่อบริหารกิจการมูลค่า 60 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ เฉินจื้อตั้งเดวิด วองเป็นผู้อำนวยการบริหาร Family Office ผู้มีอำนาจเต็มลงนามในธุรกรรมของบริษัทในเครือข่ายรวมทั้งธุรกรรมการเงิน ในปี 2017 คาเรนเฉินเสี่ยวหลิง ผู้ตรวจบัญชีซึ่งเป็นคนสนิทเฉินจื้อตรวจพบว่าเดวิด วองยักยอกเงินเฉินจื้อกว่า 5.84 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ตั้งแต่นั้นมาเกิดมหากาพย์ฟ้องกันไปมาหลายสิบคดีระหว่างคนของเฉินจื้อกับเดวิด วอง 3 ปีต่อมา ทีมงานของเฉินจื้อในสิงคโปร์ตามล่าเดวิด วองทางกฎหมายอย่างไม่ลดละเพื่อนำบัญชีธนาคารและเงินกลับมา ปี 2021 มีหนังสือจากเดวิด วองยื่นต่อศาลยืนยันว่าไม่ได้บริหาร Family Office ผิดปกติ หรือถ่ายโอนเงินโยกย้ายเงินโดยไม่มีอำนาจตามกฎหมาย และชี้แจงว่าเฉินจื้อรู้ว่าเขาต้องลาป่วยตามหมอนัด หลังจากนั้นเดวิด วองเก็บตัวเงียบผิดปกติและผิดนัดศาลหลายครั้ง เขายื่นใบรับรองแพทย์ต่อศาลหลายฉบับเพื่อยืนยันว่าป่วยจริง เดือนสิงหาคม 2021 ศาลสูงสิงคโปร์ตัดสินคดีลับหลัง สั่งให้เดวิด วองและบริษัทในเครือชดใช้หนี้เฉินจื้อกว่า 12 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ เดวิด วองยื่นคำร้องให้บุคคลล้มละลายทันที เดวิดวองอาจเป็นคนหัวเราะทีหลังดังกว่า เนื่องจากว่าบัดนี้อดีตเจ้านายของเขาและคาเรนเฉินอยู่ในกลุ่ม 18 บุคคลถูกสหรัฐ sanction รัฐบาลสิงคโปร์ยึดทรัพย์เฉินจื้อกว่า 150 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ รวมทั้งรถหรู 11 คัน เรือยอชต์ 1 ลำ รัฐบาลยกเลิกให้สิทธิพิเศษภาษีแก่ Family Office และ 2 บริษัทที่สัมพันธ์กับเฉินจื้อ ทีมข่าวบลูมเบิร์กไปเยือน Family Office ในสิงคโปร์วันที่ 4 พฤศจิกายน พบว่าประตูปิดตาย และไฟในสำนักงานปิดมืดมิด เฉินจื้ออยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้บลูมเบิร์กสรุป สิ่งที่เดวิดวองทำกับเฉินจื้อคือพฤติกรรมโจรปล้นโจร ซึ่งโจรผู้ปล้นหัวหน้าโจรไม่ได้แสดงอาการลิงโลดออกมาเมื่อรู้ว่าหัวหน้าโจรถูกมหาอำนาจยึดทรัพย์และตามล่า แต่หากเดวิดวองเป็นพระก็เชื่อว่ารำฉลองในจีวรด้วยความดีใจที่ทรัพย์สินปล้นมาได้โดยไม่ต้องแบ่งปันกับใคร ปรากฏการณ์แบบเดียวกับเดวิดวองอาจมีบ้างเหมือนกันในบ้านเรา ที่ผู้มีอิทธิพลทางการเมืองบางรายรู้สึกโล่งใจที่เฉินจื้อถูกจับถูกยึดทรัพย์ และกฎหมายหลายประเทศตามล่าเฉินจื้อกลายเป็นท่อนไม้ ผลประโยชน์หากมีร่วมกับผู้บงการฉ้อโกงหลอกลวงออนไลน์ หรือ cyber scam ก็สามารถเก็บงำไว้ได้ โดยไม่ต้องหวาดระแวงว่าผู้คุ้มครองเฉินจื้อจะแฉความจริงออกมา ตามที่สำรอกแบล็กเมย์นักการเมืองไทยตลอดเวลา เนื่องจากว่าผู้คุ้มครองอาชญากรรมข้ามชาติคนนั้นก็หนาวหนาวร้อนร้อนอยู่เหมือนกัน และเมื่อจีนหิ้วปีกเฉินจื้อไปดำเนินคดี HBQ ก็คุ้มครองป้องกันเขาไม่ไหว สุทิน วรรณบวร ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty